ครับก็สวัสดีครับนักเรียนม.5 ทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยครับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเช่นเดิมนะฮะ ล่าสุดนะคลิปที่แล้วครูก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของลำดับเลขคณิตนะครับความหมายของลำดับเลขคณิตไปแล้ว แล้วก็การทดสอบว่า ลำดับไหนลำดับที่ให้มานั้นลำดับไหนครับที่เป็นลำดับเลขคณิตนะ ซึ่งหน้า 11เนี่ยครูยังไม่ได้ให้พวกเราทำนะก็ถ้าใครมีชีตพร้อมแล้วนะครับปากกาดินสอพร้อมชีตพร้อมนะครับคนก็พร้อมนะฮะ พร้อมแล้วนะก็ลองทำหน้า 11 ดูนะครับ ส่งกับคุณครูที่สอนนักเรียนนะฮะ หน้า 11เนี่ยก็จะเป็นการเช็คว่าการเอาเวลาเอาพจน์ที่2ลบด้วยพจน์ที่1พจน์ที่3ลบด้วยพจน์ที่2พจน์ที่4ลบด้วยพจน์ที่3ให้ค่าเป็นอะไรเท่ากันหรือไม่ถ้าเท่ากันเราจะตอบเป็นลำดับเลขคณิตถ้าไม่ เท่ากันก็จะไม่เป็นนะฮะ ลองดูพจน์ที่2ลบพจน์ที่1ก็คือ a 2ลบ a 1นะ a 2คือเลข9ใช่ไหม9ก็ลบกันได้8อย่างนี้ถือว่าไม่เท่ากันนะครับผลต่างไม่เท่ากันก็ถือว่าไม่เป็นแต่อย่างข้อ1เนี่ยผลต่างเป็น2เท่ากันหมดอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นลำดับเลขคณิต เอาละข้อ3ลองเอา a 2ก็คือ4 4ลบออก1ลบ a 1นะฮะได้3ต่อไป a 3ลบ a 2 a 3คือ9 9ลบด้วย4ก็ได้เท่าไหร่ได้5อย่างนี้ตอบได้เลยไม่เท่ากันก็คือไม่เป็นลำดับเลขคณิต นะครับ อย่างข้อ4เอา4ลบออก1นะเอาคู่นี้นะเอา a 2ลบด้วย a 1นะได้3ใช่ไหมครับ ต่อไป a 3ลบด้วย a 2ก็คือ7ลบด้วย4ก็ได้3เช่นกัน ต่อไปเอา10ลบด้วย7 10ลบด้วย7ได้อะไร ได้3เช่นเดียวกันเท่ากันหมดเลยฉะนั้นข้อนี้เป็นลำดับเลขคณิต นะครับเป็นลำดับเลขคณิตก็ฝากให้เราทำเนี่ยข้อ5ถึงข้อ10ซึ่งไม่ยากเรียนเลขลบเลขธรรมดาเนี่ยนะง่ายมาก ทีนี้คลิปที่แล้วครูก็ได้อธิบายความหมายของลำดับเลขคณิตไปแล้วว่าถ้าเกิด เราหาผลต่างร่วมแล้วมันเท่ากัน เราหาพจน์ ที่ n บวก1ลบด้วยพจน์ที่ n หรือพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าแล้วมันเท่ากันเนี่ยเราจะเรียกมันว่าลำดับเลขคณิตนะครับ แล้วเราก็จะให้ค่า d เป็น ให้ตัว d แทนอะไรครับแทนผลต่างร่วมใช่ไหมแทนผลต่างร่วม แทนผลต่างร่วม ทีนี้ก็ครูก็ได้ พานักเรียนไปหาสูตรทั่วไปหรือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตอ้าวยังจำได้ไหม นี่หัวใจเลยหัวใจรัวๆเลยนะ นี่หัวใจเลยนะ อันนี้สำคัญสำคัญสำคัญเลยนะครับ นี่จะต้องจำให้ได้ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1d เป็นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตเป็นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต โดยที่ d ก็คือผลต่างร่วมนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วครูก็มาสอนนักเรียนทำตัวอย่างที่ 1 ที่ 2 ไปนะครับ ทำตัวอย่างที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ทำไปแล้วนะฮะทำไปแล้ว ก่อนจะทำตัวอย่างที่ 4 ลองมาดูในการบ้านที่ครูได้ให้เรียนไปนะอยู่ในหน้า 15 หน้า 15 มีการบ้านฝากไปนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงไปทำดูแล้วนะ ทำได้แน่นอนนะครับทำได้แน่นอน แล้วก็ถ้าใครทำไม่ได้อาจจะย้อนกลับมาดูวิดีโอครูนะครับ แล้วก็กลับไปก็ทำได้นะครับ มาดู กันว่าเป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่เป็นนะครับ อย่างที่ครูบอกว่าเราจะต้องเช็คเอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าใช่ไหม เอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้า แล้วดูว่ามันเท่ากันหรือไม่ ถ้าเท่ากันก็จะเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ เช่นเดียวกัน อันนี้เอา 10 ลบ 10 ลบออก 5 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 5 เอา 20 ลบออก 10 เหลือเท่าไหร่ อันนี้เราคิดในใจเลย 20 ลบออก 10 เหลือ 10 อย่างนี้ไม่เท่ากันแน่นอน ไม่เท่ากันก็จะไม่เป็นลำดับ เลขคณิต นะครับ ทีนี้ข้อ 5 ข้อ 5 x บวก 3 อันนี้คือพจน์แรกนะ x บวก 6 ก็คือพจน์ที่ 2 นะ แล้ว x บวก 9 คือพจน์ที่ 3 นะ พจน์ที่ 3 นะครับ พจน์ที่ 3 ทีนี้ เราก็ลองตั้งดูซิ x เอาพจน์ที่ 2 นะก็คือ x บวก 6 เนี่ยนะลบด้วย x บวก 3 ต้องเรียนว่าได้อะไร x ลบ x ก็เป็น 0 ใช่ไหม6ลบออก 3 ก็ได้ 3 ได้ 3 เอาทีนี้ลองเอา x บวก 9 x บวก 9 ลบด้วย x บวก 6 สิ เช่นเดียวกัน x ลบ x ก็เป็น 0 ใช่ไหมครับ9ลบ 6 ก็เหลือ 3 เช่นกัน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นลำดับเลขคณิตเป็นลำดับเลขคณิตแล้วก็มีผลต่างร่วมเป็น 3เป็น 3 เอาละ ก็ได้แบบนี้นะครับไปดูข้อ 6 ข้อ 6 โอ้มองแค่นี้ก็รู้เลย 4 ลบออก 2 ได้ 2 แต่ 8 ลบออก 4 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 4 ใช่ไหมครับ ฉะนั้นไม่เท่ากันแน่นอน ข้อนี้ก็ไม่เป็น ครูเฉลยไปแล้วนะ ข้อนี้ก็ไม่เป็นนะครับ ข้อนี้ไม่เป็น ข้อนี้ก็ไม่เป็น ข้อนี้ก็ไม่เป็น มีข้อที่เป็นก็คือข้อ 8 ข้อ 8 เป็น ค่า d คือ 3 ค่า d คือ 3 โอเคไหม โอเค ข้อ 2 ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 2 ใหญ่เขาให้เขียนพจน์ถัดไป 4 พจน์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็สังเกตว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นักเรียนก็ตอบได้เลย อย่าง 4 ไป 10 เนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มขึ้น 6 จาก 10 ไป 6 เพิ่มขึ้น 6 ฉะนั้นตัวต่อไปก็คือบวกอีก 6 ก็เป็น 20 เท่าไหร่ 22 บวกอีก 6 สิ ได้อะไร เก่งมากได้ 28 ใช่ไหม 28 เดี๋ยวได้อะไรครับ 28 บวกอีก 6 ได้ 34 34 34 บวกอีก 6 ก็เป็น 40 โอเค อ้าว ข้อ 3 ข้อ 3 อันนี้จะเห็นว่าลดลงทีละเท่าๆกัน ผลต่างร่วมเป็นลบนะครับ นะ ลดลงทีละเท่าๆกัน จาก 18 ลงมาเป็น 14 ก็คือลบลง 4 ลบ 4 จาก 14 มาเป็น 10 ก็ลบ 4 ฉะนั้นพจน์ต่อไปก็ต้องเอา 10 ลบออก 4 ก็เป็น 6 6 6 ลบออก2 6 ลบออก 4 ก็เป็น 2 2 ลบออก 4 ก็เป็นอะไรครับ ลบ 2 ลบ 2 ลบอีก 4 ก็เป็นลบ 6 นี่ไม่ยากไม่ยาก ข้อ 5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  ก็ลดลง 2 ถูกไหม ลดลง 2 ก็ 6 ลบออก 2 ก็เหลือ 4 4 ลบออก 2 ก็เหลือ 2 แล้วก็เหลือ 0 แล้วก็เหลือลบ 2 โอ้ เก่งมาก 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 ถูกหมดเลยนะฮะ คนที่ไปทำนะถูกหมดเลยนะ เอาละ เราลองเอา ครูมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ นักเรียนข้อ 1 ใหญ่เนี่ย ช่วยครูเขียนหน่อยสิ เอาคำตอบนะ เอาคำตอบของข้อ 1 ใหญ่เนี่ยมาเขียนสิ เราจะเลือกเฉพาะข้อที่มันเป็นลำดับเลขคณิตนะ เอาวงไว้สิ ข้อ 2 ข้อ 3 ใช่ปะ ข้อ 5 ข้ออะไรอีก ข้อ 8 ไอตัวนี้คือ an มันนะเนี่ยนะ คือพจน์ทั่วไปมันนะ ลองเขียน an สิ ข้อ 2 an ว่าไง an ก็คือ 2n บวก 1 ลองดูข้อ 3 ข้อ 3 an เท่ากับอะไรครับ 10n ลบ 4 ข้อไหนอีก ข้อ 5 ข้อ 5 ข้อ 5 an คืออะไร x บวก 3n แล้วข้อ 8 ข้อ 8 an คืออะไร an ก็คือ 3n บวก 4 นักเรียนให้เราสังเกตที่ครูเขียนมาเนี้ยคือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตทั้งนั้นเลย นะ แล้วนักเรียนสังเกตซิทั้ง4ข้อนี้ มันมีความคล้ายกันยังไงนักเรียน หรือมันเหมือนกันยังไง กับข้อที่มันไม่เป็นนักเรียนเห็นข้อที่มันไม่เป็นไหม ข้อที่มันไม่เป็นเนี่ยข้อที่เขาให้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเช่นข้อ4เนี่ยเห็นไหม ข้อ4 an เท่ากับ an เท่ากับ เนี่ยนะเดี๋ยวลบนิดนึง เนี่ย an เท่ากับ5คูณ2วงเล็บกำลัง n ลบ1อย่างเงี้ย นี่คือพจน์ทั่วไปของข้อ4ข้อ7เหมือนกันอันนี้ไม่เป็นลำดับเลขคณิตมี an เท่ากับ9คูณ3ยกกำลังลบ n เห็นไหม ทีนี้อีกข้อที่มันไม่เป็นกับข้อที่มันเป็นเนี่ยนักเรียน มันมีพจน์ทั่วไปต่างกันยังไง เก่งมากเลย มีคนแอบสังเกตนะมีคนแอบสังเกตแล้วก็ตอบครูในใจ นะครับมีคนแอบสังเกตว่าอะไรนักเรียน สังเกตว่าในบรรดาข้อที่มันเป็นลำดับเลขคณิตเนี่ยเห็นไหม อย่างแรกก็คือตัวแปร n เนี่ยมันไม่ยกกำลัง มันไม่ยกกำลัง มันจะเป็น นักเรียนลองนึกภาพนะ ตัวแปรเหล่านี้สมมติว่าครูให้ an เป็นค่า y ย้อนกลับไปเรื่องฟังก์ชันเรานะ y เท่ากับแล้ว n คือ x นะยังจำเรื่องนี้ได้ไหม ไอ้ตัวนี้คือฟังก์ชัน y ใช่ไหมแล้วตัวนี้คือ 3x บวก4นักเรียนว่าฟังก์ชันเนี้ยที่เราเคยเรียนมาเนี่ยตอนอยู่ม.ต้นเนี่ยเราเรียกฟังก์ชันนี้ว่าฟังก์ชันอะไรฮะ ฟังก์ชันอะไร เยี่ยมมากถ้าเป็นม.ต้นเราจะเรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปร ถูกไหม เรียกว่าสมการเชิงเส้น2ตัวแปรพอโตขึ้นมาหน่อยมาเรียนม.4 เรียกว่าฟังก์ชันเชิงเส้นใช่ไหมครับ ฟังก์ชันเชิงเส้น ฉะนั้นจำไว้เลยว่า ฟังก์ชันไหนที่มีพจน์ทั่วไปเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนักเรียน สมบัติมันก็คือ1ก็คือ x เนี่ยจะไม่ยกกำลังนะครับไม่มีการยกกำลังแล้ว x ไม่เป็นตัวส่วน x ไม่เป็นตัวหาร ฉะนั้นฟังก์ชันเหล่านี้เรียกว่าฟังก์ชันเชิงเส้น เมื่อไหร่ก็ตามที่พจน์ทั่วไปเป็นฟังก์ชันเชิงเส้น ฟังก์ชันนั้นจะเป็นลำดับเลขคณิตนักเรียน โดยที่ มีสัมประสิทธิ์ หน้า n ก็คือผลต่างร่วม เห็นไหม เชื่อไหมอย่างเช่นข้อ2เนี่ยเห็นไหมข้อ2หน้า n คือเลขอะไรฮะ คือเลข2ผลต่างร่วมก็เป็น2ข้อ3หน้า n คือเลขอะไรนักเรียน คือ10ผลต่างร่วมก็คือ10 ข้อ 5 ข้อ 5 มันมี x จริง แต่ว่าตัวแปรเราคือ n นะ หน้า n คือเลข 3 เห็นไหมเรียน ผลต่างร่วมก็เป็น 3 นะ ข้อ 8 ข้อ 8 อยู่นี่ ข้อ 8 เนี่ย หน้า n คือเลข 3 ผลต่างร่วมก็เป็น 3 ฉะนั้นจำไว้อย่างหนึ่งว่า พจน์ทั่วไปเนี่ย เลขสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าตัว n นี่แหละก็คือผลต่างร่วมหรือค่า d นั่นเอง คือค่า d นั่นเองนะครับ รู้จักสังเกตนะลูก เราเรียนคณิตศาสตร์ต้องสังเกตเอาไปใช้สอบนะฮะ นะ เอาไปใช้สอบ โอเคนะ การสังเกตเนี่ยเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของคนที่จะเรียนคณิตศาสตร์เก่งนะครับ ทีนี้ก็ เอาข้อไหนดีไปดูใน ครูยังไม่ได้สอนหน้าไหนหน้านี้เนาะ หน้านี้ หน้านี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสอน ตัวอย่างที่เนี่ยมานี้ก่อน มาทำแบบฝึกทักษะชุดนี้ก่อนนะ ชุดที่ 2.2 เนี่ยนะอยู่ในหน้าอะไรหน้า 16 หน้า 16 นะ เอาละ อันนี้โอ้โหอาจารย์เข้าใจดีมากเลยเขาทำมาให้เรียบร้อยเลยนะ ข้อ 1 เนี่ยนะเอาละ ลองมาทำพร้อมกันนะ จงหาพจน์ที่ 10 ก็คืออะไร a10 เก่งมากคือ a10 ให้หา a10 ของลำดับเลขคณิตนี้ นี่ให้ลำดับมานะครับ ฉะนั้นเราก็มาวิเคราะห์ดูว่า a1 เราต้องหาให้ได้ a1 ก็คือ 1 พจน์แรก ค่า d คือ 3อ้าวหามาไงอ่ะ เกิดจากอะไรค่า d เก่งมากค่า d เกิดจากพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าหยิบมาสักคู่หนึ่งที่ติดกัน ก็คือ 1 กับ 4 เนี่ยง่ายสุดแล้วเอา 4 ลบออก 1 ก็เหลือ 3 ใช่ไหมครับนี่คือค่า d แล้ว n เท่ากับ 10 n เท่ากับ 10 ก็คือหาพจน์ที่ 10 เนี่ย n ก็ต้องเป็น 10ถ้าพจน์ที่ 9 n ก็เป็น 9 นะครับ ฉะนั้นเขาก็อัญเชิญสูตรมาเห็นไหมฮะ นี่สูตรนี้จะต้องจำให้ได้ an เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ 1d เนี่ยจำได้เอามาใช้คล่องด้วยนะครับฉะนั้นก็แทนค่าลงไปให้หมด แทนค่าก็คือ n เป็น 10ก็แทน 10 ไป 10 a 1 a 1นี่ a 1ก็คือ 1 บวก n ลบ 1 n ก็คือ 10 ลบ 1 แล้ววงเล็บปิด แล้ว d คือเลข3 d คือเลข 3 เห็นไหมครับก็ง่าย ก็เป็น 1 เราก็ทำอันนี้ก่อนใช่ไหม ลบกันก่อนนะ 10 ลบ 1 เหลือ 9 9 3 27 เอา 1 บวก 27 เป็น 28 ก็จบ ฉะนั้นข้อนี้สรุปว่า a 10 ก็คือ 28 เสร็จแล้วคำตอบ นี่ง่ายมาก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  จำสูตรได้ใช้สูตรคล่อง ไปดูข้อ 2 นะ ข้อ 2มาทำพร้อมกันนะครับมาทำพร้อมกัน a 1ตอบได้ไหมลูก a 1คือเลขอะไร อ้าวเก่งที่สุดในโลก a 1คือ 3 ค่า d ล่ะ d เกิดจากอะไร8ลบ3เหลืออะไร เหลือ 5 เอาพจน์หลังตั้งเสมอนะ ได้ 5 n คืออะไรให้หาพจน์ที่เท่าไหร่30 n คือ30 n คือ30เอาละจากสูตร an ก็คือเขียนพร้อมกันนะ n เท่ากับ a 1บวกวงเล็บ n ลบ1 d โอ้จำได้เรียนไปคาบเดียวจำได้เลยนะฮะ แทนค่า a 30 n เป็น30นะ a 1คืออะไรอ่ะ a 1คือ3บวกวงเล็บ n คือ30ลบ1 d คือ5ช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อย ช่วยคิดหน่อย30ลบ1เหลือ เท่าไหร่29 29คูณ5ช่วยหน่อย29คูณ5 100เท่าไหร่100เก่งมากเก่งมากใครคิดในใจตาม100เท่าไหร่ครับ145ป่ะ ใช่ไหมอ้าว5 9 45 5 2 10ถูกนะ ทีนี้บวกกันเป็นเท่าไหร่148จบเรียบร้อยฉะนั้น a 30พจน์ที่30ก็คือ148โอ้โหทำไมมันง่ายอย่างนี้นะ อ้าวทีนี้ข้อ3ข้อ3ข้อ3ให้หาพจน์ทั่วไปให้หา an ให้หา an ก็ทำเหมือนเดิมเรียน a 1ได้6ก็ใส่มา a 1เป็น6 d คือ3ใช่ไหมช่วยเช็คหน่อยนะ d ใช่3ไหม d เท่ากับ9ลบออก6โอเคได้3จริง ก็เอาสูตรมาใช้เนี่ยครับสูตรเรา เอาสูตรมาใช้ นะ ก็แทนค่า an n อันนี้เราไม่ต้องแทน n เพราะว่าต้องการหาพจน์ทั่วไปมันจะติด n ไว้นะครับ ฉะนั้น a 1ก็คือ6แล้วก็ติดวงเล็บ n ลบ1แล้วก็คูณ d เป็น3ทำไงต่อไป3ก็ต้องคูณ2ตัวกระจายใช้สมบัติแจกแจงเข้ามา ก็เป็น 3n ลบ3นะแล้ว 3n ก็มาตรงนี้6กับลบ3ก็เป็นบวก3ฉะนั้นสุดท้ายคำตอบคือนี่ครับ an เท่ากับ 3n บวก3ลองมาทำข้อ4พร้อมกัน ข้อ4 a 1คืออะไร a 1คือ17 d คืออะไร มาลดลง d คือ13ลบด้วย17เหลืออะไรครับ เก่งมากเดี๋ยวลบ4นะ เป็นลบ4 an เท่ากับตามสูตรเรา a 1บวกวงเล็บ n ลบ1 d เอาละ ก็แทนค่า a1 a1 คือ 17 ติด n ไว้ ค่า d คือลบ4ได้แล้วเรียน ได้เป็น 17 กระจายลบ4มาก็เป็นลบ 4n ลบ4คูณลบ1เป็นอะไรครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมเครื่องหมายนะ ลบ4คูณลบ1เป็นบวกอะไร บวก4บวก4 17บวกอีก4เป็น 21ลบ 4n ฉะนั้นได้คำตอบ n เท่ากับ 21ลบ 4n หรือใครจะตอบว่าลบ 4n บวก 21 ก็ได้ คำตอบเดียวกันนะครับ ง่ายจริงๆง่ายจริงๆ โอเคโอเค ก็ อันนี้ทำเองแล้วกันนะ ข้อ 5 ข้อ 6 เนี่ย ลองทำเองแล้วกันนะ ลองทำเอง ครูจะย้อนไป หน้าไหนที่เมื่อกี้ครูพูดถึง นี่ หน้า 14 นะ ครูจะย้อนไปหน้า 14 แล้วนะ หน้า 14 นี่ ยากขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ไม่เยอะ ยากขึ้นมาหน่อยเดียว มาดูว่ายากยังไง เขาบอกว่าตัวอย่างนี้ก็คือลำดับเลขคณิตชุดหนึ่งมีพจน์ที่ 4 เท่ากับ 18 พจน์ที่ 4 ก็คือ A4 A4 เท่ากับ 18 นะ แล้วก็พจน์ที่ 7 เท่ากับ 16 ให้มา 2 พจน์ ให้มา 2 พจน์ก็คืออะไร A4 เท่ากับ 18 แล้วก็ A7 เท่ากับ 16 ให้มา 2 อย่าง ให้หาอะไร ให้หาผลต่างร่วมก็คือหา d หาค่า d และพจน์ที่ 1 ก็คือหา a1 ของลำดับนี้นะ เอาละ มันมี 2 วิธีด้วยกันนักเรียน มี 2 วิธี ครูสอนวิธีที่ 1 ก่อนนะ วิธี 1 ก่อน อ้าว เริ่มจากอะไร เริ่มจากการที่เขาให้ A4 มานักเรียน ให้ A4 เรามาเนี่ย นะครับ A4 เนี่ย เราย้อนไปดูประวัติมันนะ A4 ก็คือ A4 เนี่ย จากสูตร AN นี่แหละเรียน เท่ากับ A1 บวกวงเล็บ n ลบ 1d สูตรนี้แหละเรียน พอ n เป็น 4 เนี่ยนะ n เป็น 4 นะ ก็คือ a1 ถูกไหม a1 บวก ทีนี้ 4 ลบออก 1 ตัวนี้เรียน ก็คือ 3 ใช่ไหม 3d ฉะนั้น a4 เท่ากับ a1 บวก 3d หน้า d จะน้อยกว่า n อยู่ 1 ถูกไหมครับ นี่คือพจน์นี่คือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต ฉะนั้นถ้าครูมี a10 a10 ก็คือ a1 a1 บวกกี่ d บวก 9d a100 ก็คือ a1 บวก 99d นะอันนี้คือเอาสูตรมาใช้อย่างคล่องแคล่ว อย่างคล่องแคล่ว ฉะนั้นข้อนี้เขาจึงเริ่มแบบนี้เรียน จาก A4 เท่ากับ A1 บวก 3D นี่เป็นความจริงที่ได้จากสูตร แล้วเราก็แทน A4 ไปค่าของ A4 คือ 18 ก็ใส่ไปตรงนี้ 18 เท่ากับ A1 ซึ่งไม่รู้นะครับติดไว้ก่อน 3D ก็ไม่รู้ติดไว้ก่อนก็เลยสร้างเป็นสมการที่ 1 มา สร้างเป็นสมการที่ 1 ไว้ นี่คือเงื่อนไขแรกที่โจทย์ให้มาต่อไปโจทย์ให้ A7 มา โจทย์ให้ A7 มา เราก็ไปสร้าง A7 คล้ายๆกับ A4 A7 ก็คือ A1 บวกกี่ D บวก 6D ถูกต้องA7 เท่ากับ A1 บวก 6D ก็มาใส่ในนี้ครับ A7 ก็คือเลข 16เพราะเขาให้มาแล้ว 16 เท่ากับ A1 บวก 6D A1 ไม่รู้นะ แล้วก็ค่า D ก็ยังไม่รู้แล้วก็สร้างเป็นสมการที่ 2 นักเรียน เราอยู่ม.5 แล้วเราเรียนเรื่องสมการเชิงเส้น2ตัวเราเรียนเรื่องอะไรระบบสมการมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเราจะแก้ระบบสมการในสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 2 สมการนี้มีอะไรเท่ากัน มีอะไรเท่ากัน ถูกต้องที่สุดมี a1 เท่ากันสิ่งที่เท่ากันอยากให้เป็นศูนย์หายไปทำไงครับ เอามาลบกันถ้าเท่ากันเอามาลบกันถ้าตรงข้ามกันหลังเรียน อย่างเช่นอันนึงเป็น a1 อันนึงเป็นลบ a1 ตรงข้ามกันอยากให้เป็นศูนย์ทำไง เก่งมากเก่งมากบวกกันถูกไหมครับข้อนี้ a1 เหมือนกัน เรามองเห็นแป๊บเดียวเห็นเลยว่า a1 เท่ากันอยากให้มันหายไปเพื่ออะไร อยากให้ a1 หายไปเพื่ออะไรเพื่ออยากให้เหลือตัวแปรเดียว ถูกไหมครับอยากให้เหลือตัวแปร d ตัวแปรเดียว เราจะได้ แก้หา d ได้พอได้ d เสร็จเราก็จะไปแทนค่าหา a1 ต่อไป นะเอาละ ทีนี้ก็มาลบกันนักเรียนก็เลือกสมการที่2ลบด้วยสมการที่1หรือบางคนอาจจะเอาสมการที่1ลบด้วยสมการที่2ก็ได้ไม่ผิดได้หมด ในที่นี้ตัวอย่างนี้เอาสมการที่2ลบด้วยสมการที่1ก็คือ16ลบด้วย18นักเรียน เอา16ลบด้วย18ก็เหลือลบ2นะครับเหลือลบ2นะเอา 6d ลบด้วย 3d เหลือกี่ d เหลือ 3d ถูกต้อง นะ เราก็จะแก้หา d ได้แล้ว d ก็คือลบ3ลบ2ส่วน3โอเคไหม ง่ายเลย ได้ d แล้ว นักเรียนได้ d ยัง ใกล้แล้วนะใกล้จะได้ d แล้วนะ พอได้ d แล้วก็แทน d ในสมการง่ายๆในที่นี้แทนในสมการที่1นะครับแทนในสมการที่1ง่ายๆสมการที่1มีว่าไง โอ้ครูเขียนโยงไปโยงมาหมดเลยนะฮะ สมการที่ 1 มีว่าไงนี่ไงสมการที่ 1 ก็คือ 18 เท่ากับ a 1บวก 3d a 1ก็คือ a 1จะไปหา a 1แล้วนะตอนนี้ แล้วก็แทนค่า d ลงไปนะครับ d เราได้แล้วลบ2ส่วน3แทนลงไปตัดกัน เพราะมันคูณกัน นะครับ ก็เหลือแค่ a 1ลบ2ก็เอาลบ2มาฝั่งนี้ซะ ก็กลายเป็นบวก2ใช่ไหมครับ18บวก2ก็เป็น 20ก็กลายเป็น a 1เท่ากับ20ก็ตอบได้แล้ว a 1คือ20แล้วก็ค่า d คือลบ2ส่วน3จบเรียบร้อยข้อนี้อันนี้คือวิธีที่1อันนี้คือวิธีที่1เอาละ ทีนี้มันก็จะมีวิธีที่2โผล่ขึ้นมา ซึ่ง2วิธีนี้ไม่รู้ว่าวิธีไหนมันจะง่ายกว่ากันนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน พอเขาให้พจน์ที่4แล้วก็พจน์ที่7มานักเรียน พอเขาให้พจน์ที่4แล้วก็พจน์ที่7มาเนี่ยเราก็จะหาผลต่างร่วมได้เลยอ้าวทำไมอ่ะ ทำไมเป็นงั้น นักเรียนดูนะ มันมี a 1นะ นักเรียนยังจำเรื่องแผนภาพนี้ที่ครูเขียนได้ไหม a 1 a 2 a 3 a 4 a 5 a 6แล้วก็ a 7แล้วก็ a 8สมมุตินะมีแบบนี้ นักเรียนจำได้ไหม a 1ก็คือ a 1 a 2คือ a 1บวก d ถูกไหม a 1บวก d ส่วน a 3ก็คือเกิดจาก a 2บวกอีก d หนึ่งนี่อันนี้บวก d อันนี้บวก d แล้ว a 4เกิดจาก a 3บวก d คือบวก d ไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ บวก d ไปเรื่อย บวก d ไปเรื่อย นะ บวก d ไปเรื่อย ทีนี้ปรากฏว่าข้อนี้เรียนโจทย์ข้อนี้ นะ เขาให้ a อะไรมาเขาให้ a4 มาเรียน ให้ a4 กับ a7 มาเรียน ให้ค่า a4 ซึ่งก็คือ a4 ก็คืออะไร18 a7 ก็คือ16เนี่ย อ้าวให้ a4 กับ a7 มาฉะนั้นเราก็เอา2อันนี้มาเทียบกันนักเรียน a4 กับ a7 นะมาเนี่ยฉะนั้นมันจะได้ว่า a7 เนี่ย ลบด้วย a4 นี่เห็นไหม a7 ลบด้วย a4 คือเอาค่าของ a7 ลบด้วย a4 เนี่ยมันจะได้กี่ d เนี่ยลองดูซิ จาก a4 ไป a7 มีการบวกกี่ d ดูนะเนี่ย เห็นไหม บวกกี่ d ครับ บวก 3d มันก็คือ 3d นะ อ้าว สังเกตยังไงเรียนสังเกตยังไง สังเกตยังไง อันนี้เลขอะไร เลข 7 ถูกต้อง อันนี้เลขอะไร เลข 4 ถูกต้อง อันนี้เลขอะไร เลข 3 เห็นไหม ฉะนั้นถ้าครูมี a 10ลบ a 5มันจะได้กี่ d แจมแจมแจมมันก็ได้ 5d มันก็ได้ 5d ถ้าครูมี a 20เงี้ยลบ a 11ได้กี่ d เก่งที่สุดในโลกได้ 9d ได้ 9d เราจะใช้สมบัติเนี่ยแหละนักเรียน มาใช้ประยุกต์กับโจทย์ข้อนี้นะครับ ฉะนั้นข้อนี้เขาเอา a 7ลบ a 4มันก็จะได้ 3d แทนค่า a 7กับ a 4ลงไป เห็นไหม เพราะว่าโจทย์ให้มาแล้วนี่ มันก็ได้ลบ2เท่ากับ 3d นักเรียนก็จะได้ d เป็นลบ2ส่วน3ได้เลยนะครับ ได้เลย ทีนี้ก็ไปหา a1 ก็ไปหา a1 a1 ทีนี้พอเรารู้ a4 ใช่ไหม เรารู้ค่า a4 เช่นเดียวกัน พอ a1 มันอยู่ฝั่งนี้ a1 มันอยู่ฝั่งนี้ a1 เนี่ยมันจะเท่ากับ a4 ลบกี่ d เนี่ยมันย้อนมาทางนี้ใช่ไหมมันต้องลบถูกไหมฮะ ลบกี่ d นี่ลบ 3d เช่นเดียวกัน ฉะนั้น a1 เกิดจาก a4 ลบ 3d ก็แทนค่า d ลงไป แทนค่า d ลงไปเป็นลบ2ส่วน3ตัดทอนกันมีค่าผลคูณเป็นบวกก็เป็น 18บวก2ก็ได้ 20 คำตอบได้เท่ากัน คำตอบได้เท่ากัน นักเรียนชอบโปรโมชั่นไหนใช้โปรโมชั่นนั้นนะครับ ชอบวิธีไหนใช้วิธีนั้นนะชอบวิธีไหนก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับ เอาละก็อย่าลืมนะ อย่าลืมวันนี้ฝากไปกี่ข้อ 2 ข้อแล้วกันนะครับ 2 ข้อนะ ข้อ 5 กับข้อ 6 ไหนครูดูซิมีข้อที่น่าทำอีกไหม อันนี้ยังไม่มีอะไรนะอ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ทำ2ข้อนี้แหละนะฮะทำ2ข้อนี้แหละ ถ้าทำได้ก็เข้าใจนะ ถือว่าเข้าใจ แล้วส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าครูก็จะมาแนะนำถึงวิธีที่มันจะหา AN ได้ง่าย ๆนะครับนะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ